คณะกรรมการการเลือกตั้งเตรียมพร้อมรับมือปัญหาต่างๆที่อาจเกิดขึ้นช่วงวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมาบริหารประเทศเพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปอย่างบริสุทธิ์และยุติธรรมติดตามรายละเอียดจากรายงานค่ะ
หลังจากมีการประกาศยุบสภาเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมา ทำให้ประเทศไทยต้องจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรขึ้นในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อให้ประชาชนใช้สิทธิเลือกบุคคลมาเป็นผู้แทน เพื่อเข้าไปทำหน้าที่ในสภา ทั้งนี้กกต.ได้เตรียมความพร้อมรับมือกับเหตุการณ์ที่อาจเกิดขึ้น เพื่อทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นไปได้อย่างราบรื่น โดยนายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งเล่าว่าขณะนี้ได้เข้าสู่ช่วงเวลาของการเลือกตั้งแบบเต็มตัวแล้ว การจะทำให้การเลือกตั้งเรียบร้อยนั้น นอกจากเป็นหน้าที่ของกกต.ยังต้องขึ้นอยู่กับการหาเสียงของทั้งผู้สมัครและผู้สนับสนุนด้วย โดยเฉพาะการใส่ร้ายพรรคฝ่ายตรงข้ามผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย ซึ่งทางกกต.ได้ร่วมมือกับผู้ให้บริการแพลตฟอร์มต่างๆ ใช้ศูนย์การหาเสียงทางอิเล็กทรอนิกส์ดำเนินการตรวจสอบอย่างเข้มงวด สามารถลบข้อความที่หมิ่นเหม่ได้ และย้ำว่าผู้ที่กระทำการใส่ร้ายพรรคการเมืองผ่านโซเชียลมีเดียก็จะมีความผิดตามกฎหมายด้วย
การที่จะทำให้การเลือกตั้งเรียบร้อยไม่ได้อยู่ที่กกต.หรอกครับทั้งผู้สมัครและผู้สนับสนุนมีการใส่ร้ายเกี่ยวกับในทางโซเชียลซึ่งผิดกฎหมายนะครับเราจริงๆกฎหมายมันมีอยู่แล้วเราก็จะเข้มงวดขึ้นเรามีศูนย์การหาเสียงทางอิเล็กทรอนิกส์เราก็จะตรวจสอบแบบเข้มข้นไม่ว่าจะเป็นผู้สมัครผู้สนับสนุนหรือประชาชนไปใส่ร้ายไม่ได้นะอำนาจของกกต.ตรงนี้ก็คือสามารถลบข้อความที่ใส่ร้ายได้เพื่อให้ความเป็นธรรมกับผู้สมัครทุก
พร้อมกันนี้กกต.ยังได้เตรียมวิธีรับมือกรณีสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อให้การเลือกตั้งเกิดขึ้นได้อย่างปลอดภัย โดยนายณรงค์กลั่นวารินประธานกรรมการการเลือกตั้งเล่าว่ากระบวนการจัดการเลือกตั้งได้เดินหน้ามาไกลแล้ว กกต.มีการเตรียมความพร้อมตลอดเวลาแม้มีความกังวลสถานการณ์ชายแดนแต่ตามกฎหมายแล้วการเลือกตั้งจำเป็นต้องเกิดขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศซึ่งกกต.ได้วางแนวทางแก้ไขปัญหาโดยนำหน่วยรับสมัครรับเลือกตั้งให้อยู่ห่างไกลพื้นที่ปะทะ ส่วนในวันที่ประชาชนเดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง กกต.ก็ได้ประสานเพื่อวางแนวปฏิบัติและระเบียบต่างๆรองรับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นเอาไว้แล้ว ยืนยันว่าสามารถเดินหน้าจัดการเลือกตั้งได้อย่างแน่นอน
ก็ได้รับรายงานว่ามีการรับสมัครรับเลือกตั้งในพื้นที่ที่เกิดความไม่สงบนะฮะโดยนำหน่วยรับสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยนะครับให้ห่างไกลพื้นที่ปะทะยังเรียบร้อยดีครับคือเราประสานแล้วก็ได้ออกแนวปฏิบัติหรือระเบียบรองรับในสถานการณ์ถ้าถ้าถึงวันนั้นจริงๆฮะเราก็จะมีวิธีการเลือกตั้งให้เกิดความ บริสุทธิ์ยุติธรรมและก็สุจริตครับเราเตรียมมานะครับก็มาถึงขั้นนี้แล้วก็ต้องเดินหน้าครับ
จะเห็นได้ว่ากกต.ได้วางแผนรับมือสถานการณ์ที่อาจส่งผลกระทบทั้งจากภายในและภายนอกอย่างรอบคอบเพื่อให้การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นกลไกหนึ่งที่สำคัญของระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยเกิดขึ้นได้อย่างราบรื่นบริสุทธิ์ยุติธรรมเพื่อให้ผู้แทนของประชาชนเข้าไปทำหน้าที่ในสภาได้อย่างแท้จริงสามารถนำพาประเทศเผชิญกับความท้าทายรอบด้านที่รอคอยอยู่ในปีนี้ธนพร ปรุณฤทธิ์รายงาน